คอนเทนต์นี้จะมาแนะนำเคล็ดลับในการตั้งค่ากล้อง DJI Osmo Pocket 3 นะครับ ให้สามารถถ่ายวิดีโอออกมาได้สวย เซตทีเดียวถ่ายได้ทุกงานนะครับ ผมใช้ทั้งกับคอนเทนต์ประเภทรีวิวและคอนเทนต์ที่ไปทำงานอีเวนท์ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ เซตแบบนี้สามารถที่จะเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ในทุกงานเลยครับ ขั้นแรกให้เราเปิดใช้ Pro Mode ก่อนนะครับ เพราะ Pro Mode เนี่ยจะทำให้เราตั้งค่ากล้องเองได้ทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกับวิธีการตั้งค่าในขั้นตอนถัดไปครับ ขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการตั้งค่า exposure นะครับ โดยเทคนิคของผมเนี่ยจะตั้งค่า exposure เป็น auto นะครับ แต่ใน auto เนี่ยผมจะมีการตั้งค่าเฉพาะไว้ก็คือเลือก EV เนี่ยเป็น 0.3 ครับ ตรงเนี้ยเวลาที่กล้องคำนวณให้เนี่ยมันจะทำให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นนิดนึง เวลาที่เราถ่ายวิดีโอใบหน้าของเราเนี่ยมันจะได้ดันความสว่างขึ้นหน้ามันจะได้ใสขึ้นนะครับ ถัดมาอีกค่าหนึ่งก็คือค่า ISO ครับ ผมจะตั้งค่า ISO เป็นช่วงเอาไว้นะครับ ให้กล้องเลือกใช้เอง ก็คือถ้าเกิดถ่ายตอนกลางวันนะครับ ผมจะเลือก ISO 50ถึง1,600 นะครับ ส่วนช่วงเวลาที่แสงค่ำๆหน่อย หรือต้องการแสงเยอะๆ ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น ISO 50ถึง3,200 ครับ การตั้งค่าแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดกล้องและเดินถ่ายวิดีโอในเมืองหรือไปที่ไหนก็ตามครับ ตัวกล้องจะจัดการเรื่องความสว่างให้เรานะครับ และการที่เราเปิดบวก 0.3 นั่นแหละทำให้หน้าเราสว่างใสมากขึ้นนั่นเองครับ หลังจากตั้งค่า ISO แล้วนะครับ เราอย่าลืมนะครับมาเซตค่า White Balance นะครับ ผมจะตั้งค่า White Balance เป็น Kelvin นะครับ หรือว่าเป็น Manual เพื่อให้แสงเนี่ยมันไม่ปรับสีฟ้าส้มสวิงไปมาครับ ผมจะตั้งที่ 5,300 นะครับ มันจะเป็นค่า White Balance ที่ใกล้เคียงกับแสง Daylight นะครับ หรือแสงแบบกลางแจ้งออกมาข้างนอกนะครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายได้เลย เพราะว่ามันเป็นแสงดวงอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอพื้นที่ไหนที่มันมีแสงสีฟ้าหรือสีส้มเยอะกว่าปกตินะครับ อย่างเช่นแสงหลอดไฟเนี่ย ผมถึงจะเข้ามาปรับในนี้อีกทีหนึ่ง หรือบางครั้งผมอาจจะจัดการในขั้นตอนตัดต่อเพื่อชดเชยตรงนั้นไปเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ แต่ผมจะตั้งไว้ที่ 5,300 ครับ และช่วยให้เราเดินไปไหนมาไหนถ่ายวิดีโอเนี่ยได้แสงธรรมชาติที่สวยๆ และ white balance ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงครับ 3 นะครับไปปรับการตั้งค่า Glamour Effect เป็น on นะครับ Glamour Effect ก็คือจะเป็นเอฟเฟกที่ช่วยให้หน้าเราเนียนขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเหมาะกับใบหน้าผมมากเลย เพราะว่าหน้าผมเนี่ยไม่ได้ดีอะไรนะครับ แต่ว่าด้วยที่มันมี Glamour Effect เนี่ยมันจะทำให้ผิวบริเวณใบหน้าของเราเนี่ยมันเกลี่ยได้เนียนมากขึ้นนั่นเองครับ